ค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ เราแนะนำบ้านพร้อมที่ดินให้ชมค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งไร่ ห้าสิบห้า ตารางวา อยู่ติดถนนห่างจากโรงเรียน ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินมีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ค่ะออกโดย ตามกฎหมายที่ดินนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน ห่างจากโรงพยาบาล หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอ สามร้อย เมตรนะคะ และห่างจากสถานีตำรวจ ห้าร้อย เมตรค่ะ มีรั้วรอบขอบชิดบรรยากาศเงียบสงบสวยงามร่มรื่นนะคะ อยู่ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ หนึ่งไร่ ห้าสิบห้า ตารางวา ราคา สองล้านห้าแสนบาทนะคะ สนใจพื้นที่ตรงนี้อยากจับจองเป็นเจ้าของสามารถติดต่อนัดหมายเข้าชมได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ถูกใจนัดหมายเข้าชมพื้นที่ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ